นะ
มีการนั่งสวดแต่ก็อย่างที่บอกนะก็ถ้าสมมุติเราทำอะไรแล้วไม่เดือดร้อนใครก็ทำไป
ค่ะ
นะคะมาอีกหนึ่งงานบุญงานกุศลค่ะที่วันนี้ก็ต้องแจ้งให้ทราบด้วยในส่วนของศูนย์อนามัยที่ห้านครราชสีมาเขาก็มีการจัดการทอดผ้าป่ามหากุศลนะคะเป็นการสมทบทุนมูลนิธิส่งเสริมสุขภาพแล้วก็นำไปสงเคราะห์ผู้ป่วยที่ยากไร้รวมถึงจัดซื้ออุปกรณ์ที่จำเป็นค่ะ ในวันนี้นะคะณศูนย์อนามัยที่ห้านครราชสีมาตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาค่ะหมดทางมูลนิธิส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมศูนย์อนามัยที่ห้านครราชสีมาร่วมกับคณะกรรมการที่ปรึกษาภาคประชาชนและชมรมผู้สูงอายุศูนย์อนามัยที่ห้าได้จัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนให้กับมูลนิธิส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมไว้ช่วยเหลือผู้ป่วยที่ยากไร้และขาดแคลนทุนทรัพย์โดยมีท่านนายแพทย์สุเทพเพชรมากนะคะผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ห้านครราชสีมาเป็นประธาน เนื่องจากมูลนิธิส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมของศูนย์อนามัยที่ห้าได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่ยากไร้หรือประสบภัยพิบัติขาดแคลนทุนทรัพย์ในการรักษาพยาบาลรวมทั้งนำเงินที่ได้จากการรับบริจาคนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโครงการต่างๆค่ะโครงการหนึ่งคนหนึ่งบาทหนึ่งวันนะคะก็จะนำไปทำอาหารเช้าให้กับทุกๆเช้าของผู้ป่วยโรคเรื้อรังได้ทานกันในทุกเช้าของวันพฤหัสบดีหรือแม้กระทั่งการออกเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงตามชุมชนต่างๆนะคะเพื่อติดตามความเป็นอยู่ทั้งนี้ก็เลยมีการทอดผ้าป่าขึ้นเพราะว่าก็เนื่องจากในโอกาสครบรอบ สิบหก ปีของศูนย์อนามัยที่ห้าอีกด้วยแล้วก็มีการได้จัดซื้ออุปกรณ์การแพทย์ที่จำเป็นตลอดจนเป็นทุนในการศึกษาวิจัยและก็ขับเคลื่อนการดำเนินงานส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมให้เกิดประโยชน์กับผู้ป่วยที่ยากไร้ต่อไปเดี๋ยวเรามีเสียงสัมภาษณ์นะคะจากท่านนายแพทย์สุเทพเพชรมากค่ะท่านผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ห้านครราชสีมาด้วยค่ะ
มานี่เราร่วมกับทาง ที่ปรึกษาภาคประชาชนแล้วก็ทางผู้สูงอายุนะครับแล้วก็เราก็มีมูลนิธิส่งเสริมสุขภาพแล้วก็อนามัยสิ่งแวดล้อม วันจัดกิจกรรมวันนี้ขึ้นมาก็ รายได้ จากที่ทอดผ้าป่าก็จะไปส่วนหนึ่งก็จะไปช่วยทางท่านผู้ป่วยนะครับแล้วก็ด้านหนึ่งก็เพื่อส่งเสริมสุขภาพ ในประชาชนในในเขตนครชัยบุรีเนี่ยสี่จังหวัดคือโคราชชัยภูมิบุรีรัมย์แล้วก็สุรินทร์นะครับ
ค่ะก็มาต่อกันที่ข่าวนี้นะคะสำหรับช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่าใกล้เข้ามาแล้วสำหรับสัปดาห์อาสาฬหบูชาแล้วก็เข้าพรรษาอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่ถือได้ว่าคู่กับคนไทยนั่นก็คือการหล่อเทียนเข้าพรรษานะคะซึ่งทางด้านของช่างแกะสลักเทียนนะคะล้อการเมืองก็ได้มีการแกะสลักเทียนขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ